สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมเรียว Fat Fighting นะครับ และสาระดีๆเกี่ยวกับโภชนาการและการดูแลสุขภาพนะครับ วันนี้นะครับที่จะนำมาชวนคุยกันนะครับ เป็นเรื่องของนมวัว นะครับ นมวัวและเด็ก เด็กไม่ควรกินนมวัวจริงหรือเปล่านะครับ บางท่านนะอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามากับ ข้อมูลนะครับ ในเน็ตนี่แหละนะครับว่อนเลยที่เขาบอกว่านมวัวมันไม่ดีต่อเด็กนะ อย่าให้เด็กกินทำให้เด็กท้องอืดบ้าง เดี๋ยวจะทำให้เด็กเป็นออทิซึมนะครับ หรือออทิสติกนะครับ มันเป็นยังไงกันแน่นะครับ ประเด็นหนึ่งที่มันน่ากังวลเนี่ยก็คือว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้ถ้ามาจากแบบตาสีตาสาทำคลิปพูดแบบผมเนี่ยมันอาจจะไม่ impact อะไรมาก แต่มันมีบุคลากรทางการแพทย์นะครับ บางคนต้องย้ำว่าบางคน เขาก็ทำคลิปหรือทำเนื้อหาออกมาในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ แล้วก็ เผยแพร่กันไป คนก็เห็นว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะต้องมีความรู้แน่ๆเขาศึกษามาเขาต้องอ่านการวิจัยต่างๆมาโอ้ยเขารู้สิ่งที่เราไม่รู้ <laughs> นะครับ ก็แชร์กันสารพัดเลยนะ ทีนี้มันก็เกิดเป็นความกลัว เกิดขึ้นมาใน หมู่คนนี่แหละนะครับ จนทำให้3องค์กรนี้ครับก็คือว่า ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยเนาะสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย และสมาคมโภชนาการเด็กแห่งประเทศไทยนะครับเขาก็ กังวลกับไอการที่มันมีข้อมูลแบบนี้ออกมาโดยเฉพาะเมื่อมัน เริ่มมีบุคลากรทางการแพทย์นะครับ มาเผยแพร่ไอข้อมูล ผิดๆแบบเนี้ยนะครับ เขาก็ออกหนังสือออกมานะ แล้วก็ ผมก็ไปได้มา เขาไม่ได้ส่งมาให้ผมคนเดียวหรอกเขาลงในเพจเขานั่นแหละ <laughs> เหมือนตัวเองสำคัญเลยนะครับ ผมก็จะนำมาย่อยแล้วก็นำมาเล่าให้ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับ รับรู้รับชมรับทราบกันนะครับ เป็นข้อมูล ที่แบบเขาศึกษามาแล้วนะครับ มันมีอะไรบ้าง ไปว่ากันเป็นข้อๆนะครับ เพราะเขาก็ list มาเป็นข้อๆ แต่ผมจะมาพูดให้มัน น่าจะฟังง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าในนั้นมันเป็น ข้อความมันแบบ ทางการแล้วก็วิชาการนะครับ อันดับแรกนะครับ นมวัว ทำให้เด็กท้องอืดนะครับหรือเปล่านะเพราะว่าเขาบอกว่านมวัวเนี่ยมันย่อยยากนะ คืองี้นมวัวเนี่ยมันมีเคซีน เคซีนเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับ เด็กที่ไม่มีปัญหาใน การย่อยอาหารนะครับ จะไม่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องจากการบริโภคนมวัวนะครับ คือว่าง่ายๆก็คือทั่วไปโดยทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหา ยกเว้นแต่บางคนเท่านั้นที่มีปัญหากับการ ย่อยอาหาร โดยเฉพาะไอ้ตัวเคซีนเนี่ยแต่ว่าคนโดยทั่วไปมันไม่ได้เป็นนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลถ้าเราไม่มีปัญหาไม่มีอาการนะแต่ถ้าใครมีอาการก็หลีกเลี่ยงไปเลยนะไม่เป็นไรนะครับ หรืออาจจะทานน้อยนะครับ ลองดู ข้อ2นะครับนมวัวมีสารตกค้างนะ ในประเด็นเนี้ยมันมีการตรวจสอบคุณภาพนม โดยเฉพาะไอ้นมโรงเรียนนะครับ เวลาตรวจสอบเขาดูทั้งโภชนาการนะดูข้อมูลคุณค่าทางสารอาหาร ดูจุลินทรีย์นะครับ ก็ร้อยละ 97 ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามที่กระทรวงสาธารณสุขเขาได้ประกาศไว้นะครับ ส่วนในแง่ของสารเคมีกำจัดศัตรูพืช หรือพวกยาต้านจุลชีพนะครับ ที่แบบว่า ตกค้างอยู่ในนมหรือเปล่าก็ไม่พบนะครับ ข้อ3นะครับนมวัวดีต่อกระดูกจริงไหมนะ อันเนี้ยก็ มันจริงแหละ นมวัวเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนนะครับ มีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสนะครับ จากงานวิจัยที่ มีหลักฐานเชื่อถือได้นะ บอกอย่างนี้ว่าเชื่อถือได้ เด็กที่ทานนมวัวนะมีมวลกระดูกเพิ่มขึ้น ทั้งร่างกายเนี่ย whole body เนี่ยประมาณร้อยละ 3นะครับ แล้วก็ยังเพิ่มฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นการเติบโตที่เรียกว่า IGF-1 นะ Insulin Like Growth Hormone นะครับ เด็กที่ได้รับแคลเซียมเพียงพอเนี่ย จะช่วยทำให้มวลกระดูกสูงสุด ดีตอนที่เขาเป็นผู้ใหญ่นะครับ อ่ะทีนี้ข้อ4นะครับนมวัวกับมะเร็ง ดื่มนมวัวทานนมวัวเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงให้เป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับ จริงอยู่ที่ว่านมวัวมีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลายชนิด แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เฉพาะนมวัวแหละ อาหารโดยทั่วไปมันมีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลายชนิดอยู่แล้วนะครับ ในงานวิจัยที่มีหลักฐานแน่นหนานะครับ เพียงพอเนี่ยที่จะเชื่อถือได้นะครับ บอกว่าการบริโภคนมวัวเนี่ย ช่วยลดความเสี่ยงนะครับในการเกิด โรคมะเร็งลำไส้และทวารหนักนะครับ แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานจากงานวิจัยที่หนักแน่นเพียงพอให้เชื่อถือได้ว่า นมวัวเนี่ย มันเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อ 5 นมวัวนะครับทำให้เป็นออทิสติกออทิซึมหรือเปล่านะครับ ในข้อนี้มันก็เหมือนกันคือยังไม่มีการศึกษาขนาดใหญ่ นะ ขนาดเล็กแปลว่าขนาดเล็กอาจจะมีนะครับ แต่ขนาดใหญ่เนี่ย ใหญ่จนพอที่จะยืนยันได้ว่าเฮ้ยนมวัวเนี่ยกินแล้วเป็นออทิสติกเป็นออทิซึมนะมันไม่มีนะครับ ยังไม่มี การงดบริโภคนมวัวในเด็กที่เป็นออทิซึมนะครับถ้าทำให้เกิดผลเสียด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่านมวัวเนี่ยมันเป็นแหล่งกรดอะมิโน ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยไอ ทริปโตแฟนนะครับมันสามารถจะ convert ไปเป็นสารสื่อประสาทนะต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ ทำให้เด็กที่งดบริโภคนมวัวนะครับ ก็อาจจะส่งผลเสียได้นะครับ หมายถึงในเด็กที่เป็นออทิซึมนะที่เขาศึกษามานะครับ ข้อ 6 นมวัวกับการแพ้นะครับ Food Allergy นะ เด็กเนี่ยในเด็ก ในกลุ่มประชากรเนี่ยมันมีตอนนี้มันมีเด็กประมาณ 1.7 นะครับที่ มีโรคแพ้โปรตีนนมวัวนะครับ แต่การที่แม่หญิงตั้งครรภ์หรือหญิงให้นมบุตรเนี่ย งดบริโภคนมวัว เพราะกลัวว่าเฮ้ยถ้ากินนมวัวเยอะๆนี่เดี๋ยวลูกจะแพ้นม มันไม่ได้ช่วยป้องกันนะครับ แล้วก็ เด็กที่ทานนมวัวเนี่ยเขาศึกษามาก็ไม่มีความสัมพันธ์ กับการเกิดโรคหอบหืดภูมิแพ้ผิวหนังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้ามันสัมพันธ์เนี่ยแปลว่ามันต้องมีคนจำนวนมากแหละที่ดื่มนมวัวแล้วก็พบว่าเป็นหอบหืด หรือเป็นภูมิแพ้ผิวหนังแต่อันนี้มันไม่ขนาดนั้นนะครับ โดยสรุปเขาก็บอกว่านมวัวเนี่ยคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับก็ควรส่งเสริมให้เด็กก่อนวัยเรียนนะครับบริโภควันละ3แก้ว ส่วนเด็กวัยเรียนจนถึงผู้ใหญ่นะสตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรเขาแนะนำวันละ 2-3 แก้วนะครับก็กระจายทานกระจายดื่มไปนะ บางท่านอาจจะเคยได้ยินมาว่าเฮ้ยนมแม่ดีกับเด็กซึ่งนมแม่ดีกับเด็กจริงๆนะครับเพียงแต่ว่ามันดีในช่วงวัยหนึ่งตอนที่เขาเป็นเบบี๋นะครับพอเขาโตขึ้นมาเนี่ยร่างกายมันเจริญเติบโตไปมาก การได้รับสารอาหารจากนมแม่จึงไม่เพียงพอนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องเสริม ไม่ว่าจะเป็นอาหารชนิดอื่นหรือว่านมจากแหล่งอื่นๆเข้าไปนะครับเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการในการเจริญเติบโตของร่างกายเขานะครับที่มันโตขึ้นมานะ อ่ะก็ หวังว่านะครับคลิปนี้จะช่วยให้คลายข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับนมวัวและสุขภาพ เด็กกันได้บ้างนะครับ ก็ คนที่เข้ามา รับชมรับฟังกันนะผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะก็ สามารถกดไลค์นะครับ กระแทกไลค์มาเลยนะครับถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์นะกดแชร์ให้คนอื่น ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์กับเขานะแม่ และ คนที่กำลังจะเป็นแม่อะไรเงี้ยก็แชร์ไป นะครับ เรื่องของ Food Allergy เนี่ยส่วนตัวแล้วผมก็ศึกษามาเยอะพอสมควรเพราะว่าเจ้าเด็กที่บ้านก็มีเรื่องของกลูเตนอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็ อ่านมานะ <laughs> ก็พูดเรียนเหมือนเรียนมาเรียนจริงนะ ก็สามารถแชร์กันได้นะครับ แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับว่า ไปเจออะไรมาไปรับข้อมูลมาจากไหนอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องชี้เป้าก็ได้นะ เดี๋ยวเขาจะมาไล่ฟ้องเรา <laughs> แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ Channel เพื่อ จะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆอัปเดตไปนะครับ ลองดูซิว่า มีความเห็นยังไงเด็ก ควรบริโภคนมวัวมากน้อยแค่ไหนมีวิธีการยังไงที่จะ ให้เด็กทานอะไรเงี้ยมีประสบการณ์ตัวเองยังไงก็มาพิมพ์เล่ากันไว้ข้างล่างได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ จบไว้เท่านี้ บอกย้ำอีกทีนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวมาผมไม่ได้คิดเองเออเองนะครับ3สมาคมที่ว่าไปข้างต้นเนี่ย เขาออกแถลงการมา คือถ้าเขาไม่ concern จนแบบ ทนไม่ไหวแล้ว เขาคงไม่ออกอะไรแบบนี้มาหรอกนะครับ แต่ตอนนี้มันเยอะจริงๆอ่ะข้อมูลพวกนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ